เพิ่งบ่เจ้ารักแหล่บ่ อันนี้โลเจ็ดสิบเจ้าเพิ่งปิ้งละสิบพัน ตัวสดเนี่ยแม่นอันตัวนี้แม่นอันโลหนึ่งแสนแสนแปดเจ้า
เพิ่นเพิ่น
ยังซอย ฮะ
เรา อ๋อสมโบ
อันนี้เอาของมาจากไทย
ฮะ
ยี่มะ
สมโอสมโอ มันมันมัน ไอ้หมาอย่างว่าหู้นะหู้เอียงว่ะแม่
ใส่
นี่
อยู่ใส่
นี่กองเอียงบ่ฮู้บ่
สีแดงๆน่ะนะ
บ่ฮู้เอียงเออ
มะฮุ่งอะนะอ๋อ
พันมันมีพันมันนะ เดี๋ยวทำมา
อ่อน
อ่า ตายหัวเลยที อ่า กาเนี่ย เฮ้ยแม่นหนูก็สิใหญ่แท้
อ้าวเขาไปขันถุงพันแล้ว
มันมันไอ้
มันมันแก้วมันสดาง
บ่ บ่
มันอ่า
มันต้นมันต้น
เออมันตดมันตด อ๋อ อ๋อปลาแก้วหอปลาหน้า
อ่ะเออได้ได้ เคียงหมูหมูบ่ล่ะ ไปละ ล่อไปซะอีก ขายน้ำเลยนะ
อันนั้นบ่นะมันเป็นวัว
ฮะ อืม เออ ฮะ
ว่าจะมีแต่ออกนะ
ไข่ อ่านก อ่าสิงไข่สิงไข่เฮ้ย มัดแบบนี้บ่
ปีอหย่างในหัวนี่นี่นี่
ได้บ่จัก
บ่จะปีอหยังปีเป็นสี
บ่จัก
แก่ใหญ่
อ๋ออ๋อ เออถามนั่นแหละ โลละสิบห้า สิบห้าสิบสามบ่ เออเปียกโลสิบ
มันก็พัด
โอ้มาแต่วังเวียงพุ่นเลย
เออ
บ่ได้มาไกลเปียก ออกบ่ นี่วะ นี่แนวนี้แซ่บ
มีข้าวสลัดของเขาเนาะ ก็คือ
โอ้ไข่หกสิบสามหกสิบห้าเจ็ดสิบ นั่งกินข้าวนั่งกินข้าว เสื้อผ้า ไปไป ผม
ก็คือ
แป้งครับ
ส้มมัน ส้มปลาส้มหมูส้มปลา เออมันมีสมหมูสมปลานะ
พอพอพอ อยากได้อัวยังบ่ได้
ยาปวดยา ยาปวดยา ยาท่า
ออกนี่บ่ออกนี่บ่
ถ้าแปดของแม่
ไปอัพลง ยูทูบ
หน่อยเดียวเท่าไหร่
ฮะ
หนาวอ่ะ
มายัง
น้ำเขียว
ป่า
หมูเขียด
เขียด
ปูหน้าปูหน้า
อืม
เป็นตัวหน่อยปลาซิวเนาะ
โอ้ยปัญญาเฮ็ดคือเขาว่า
สงสัยปลาตอนปลานีเนาะแล้วขึ้นเนาะ
เออ
น่าจะเป็นปลาตอนปลาดุก
มันได้เขา เขาว่ามี
เขา
มีหลายราคา
มีหลายราคาตัวควรมาซื้อ
ปูปู เย็น ปลากบนี่ปลาจะออกมาแล้ว
ปลา
ปลาออกแล้วนี่กระดกระดกระดอยู่ดิ
เอาไม่เกลียด เกลียด
โอ้ย
ไม่ใช่บ่กินเกลียดว่ะ
ข้อยอยู่บ้านพักมันบ่มี
อยู่บ้านพักบ่มีแนวสิเฮ็ด
ปิ้ง
บ่อยู่บ้านพักบ่มีแนวสิเฮ็ดไอ้
แม่บ้านพักเขาไว้ปีแล้วบ้านพัก
บ่แล้ว
มันสิมีหยังที่สิเขากินสุกไปกินนั่นติ
ก็ปิ้งข้างนอกอะเนาะ ปิ้งข้างนอกอะเนาะ
ไปแล้วสิกลับแล้วมีเวลาเฮ็ดเนี่ย
ปลากบ กบปลาถ่ายกบกันว่า
กลับใส่กลับกลับไทยแม่นบ่
อะ
อยู่ไสบ้านใด
กลับไทยพุ่นตินี่บ่ข้อยข้อยอยู่ลาวแล้วข้อยมาเฮ็ดบัตรแรงงาน
กลับไทยวะ บ่
เดี๋ยวเที่ยงรถก็ออกแล้ว
แต่คนลาวนี่แหละมาเฮ็ดบัตรแรงงานเฉย
เออแต่แต่ว่าบ้านอยู่บ้านใดอยู่นี่
จำปาสักพู้น
โอ้
ใต้พู้น
แม่นแล้วบ้านไม่เท่า
ๆเออ ไปไป
เท่าไปวัดหลวงเก่าหมดแล้ว
วัดหลวงเก่า
เออ
ปากเซ
เออ
โพนทองเนาะเมืองเก่าเนาะ
คนท้องเนี่ย
อืมโพนทองข้อยก็อยู่ใต้ลงไปพู้นข้อยฮะ
มีเลยเนาะ
เออ
มีเนาะโพนทองเมืองโพนทองเป็นเมือง
คนท้องอันนี้
เออ มันก็เจริญจั่งซี้กันตลาดตะลี
ไปไปกลับกลับปิด
เดี๋ยวถ่ายไว้ อัปลง YouTube บ่ได้เสนอตัวเลยก็เบิดมันบ่แม่นช่องข้อยนะของข้อย นี่คุณไหลเฮ็ดร้อยเด้อ ไหลเฮ็ดร้อย
บ่ได้กินข้าวมันกินอันนี้เจ็บท้องแสบท้องมัน
ก็บ่ซื้อไปไว้ก็จังว่าจักห้าพัน
บ่ กูปวดขาข่อย
จะเป็นหยังปวดขา
นี่นี่นี่ป่อง
ยกก็บ่ได้ยกย่อก็บ่ได้ย่อ ปวดขาบ่วะ ยอมเจ้าเด้ บ่คันมันไกลเขาพอย่างเล่นอยู่ตลาดไกลเว้ย ขา